สวัสดีครับก็เข้าสู่นะครับบทเรียนที่เท่าไหร่นะฮะจำไม่ได้นะไม่ได้ทำนานแล้วนะก็ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของการ Loop นะครับการ Loop คืออะไรนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งปรับไมค์ก่อนนะ การ Loop นะครับก็คือเป็นคำสั่งที่ใช้ในการวนซ้ำนะครับซึ่งก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็คือ Loop แบบ while นะครับแล้วก็ Loop แบบ for นะครับแบบ for กับ while นะครับใน Python ก็จะมีอยู่2ส่วนหลักๆนะครับ อาทิตย์เรามาดูกันนะครับ ในรูปแบบของการเขียนนะครับแบบ while นะครับแบบ while นะครับก็คือเป็นการ วนซ้ำนะครับวนไปเรื่อยๆจนกว่าเงื่อนไขจะเป็นเท็จนะครับถ้าเราสังเกตนะครับว่า มันไม่ขึ้นสไลด์ให้นะตกชี้เลเซอร์นะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับว่า while นะครับก็ตามด้วยนะครับ true นะครับ true ใน Python นะฮะก็จะเป็น t ตัวใหญ่แล้วก็ตามด้วยตัวเล็กนะครับแล้วก็ เครื่องหมายนะครับ semi colon นะไม่ใช่ semicolon นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับอะไรก็ช่างนะ แล้วก็ break คำสั่ง break ก็คือเป็นคำสั่งที่ใช้ในการหยุด นะครับนั่นเองนะครับ while true ก็คือจะซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าเงื่อนไขจะเป็นเท็จเช่นอะไรเอ่ยตัวอย่าง นะครับเช่น สมมุติว่ามีนาย A ใช่ไหมครับเดินมามันวาดได้ไหมเอ่ยนะไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับ สมมุติว่านาย A นะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องการให้เขาเดินไป19นะครับเราบอกเขาว่าเฮ้ยนาย A นายเดินไปเลยนะ19จนกว่าเราจะบอกให้หยุด นะครับนาย A ก็จะเดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยไปเรื่อยเลยนะฮะ เดินไปเดินไปเดินไปก็10บวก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 10ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราบอกว่าเฮ้ย break break ก่อนเขาก็จะ break แล้วเขาก็จะหยุดนะครับพอ break ปุ๊บเงื่อนไขตรงเนี้ยจากที่เป็น true นะครับก็จะกลายเป็น false ทันที นี่คือคอนเซปต์นะครับไม่น่าจะยากนะน่าจะพอเข้าใจกันอยู่เนาะ ทีนี้เรามาลองดู นะครับก็คือบอกว่าบวก5ไปเรื่อยๆนะครับถ้าครบ100แล้วหยุดพร้อมกับแสดงผล นะครับมันเป็นยังไงนะครับเราก็จะประกาศตัวแปรก่อน นะครับว่าให้ i เนี่ยเท่ากับ5นะตอนนี้ i มีค่าเท่ากับ5นะครับ ทีนี้เราก็ทำการ เปิดนะครับ while นะครับ while true นะครับเป็น true เป็นจริงซะแล้วก็ตามด้วยโคลอนนะครับจากนั้นก็ ให้ i บวกเท่ากับ5ไอ้ตรงบวกเท่ากับเนี่ย ใน Python นะครับหรือว่าในภาษาโปรแกรมเนี่ย มันจะได้นะครับ i บวกเท่ากับ5เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ 5r มีค่าเท่ากับ i นะครับบวก5นั่นเอง i บวก5นะครับ แต่ว่าเขาลดรูปให้มันเหลือแค่ บวกเท่ากับนะครับ หรือ ถ้าจะเขียนเป็นภาษาคณิตศาสตร์นะครับ ก็คือ i ก็คือ 5 ใช่ไหมก็คือเอา5เนี่ยมาบวก 5 5บวก5เท่ากับ 10 นะครับ ก็ print i ก็คือแสดงผล i ก็คือที่มีค่าเป็น 10 แล้ว จากนั้นนะครับก็เข้าเงื่อนไข if เลยนะครับ if นะครับ ถ้า i เท่ากับเท่ากับ 100 เนี่ย ให้มันหยุดนะครับ ให้มันหยุดนะ ดังนั้นแล้วตอนนี้ i มันมีค่าเท่ากับ 10 มันไม่ถึง 100 ใช่ไหมครับ มันก็ยังเป็นจริงอยู่ มันก็มาวนใหม่นะครับ จาก 10 เดิมเนี่ย บวกอีก 5 ก็กลายเป็น 15 แล้วก็มาเช็คเงื่อนไข แล้วก็มาแสดงผลก่อนนะฮะ แล้วก็มาเช็คเงื่อนไขว่า เอ้ย 15 เนี่ย มันเท่ากับ 10 ไหม ยังไม่เท่ากับ 10 ก็วนไปเรื่อยนะครับ วนไปเรื่อยจนครบ 100 พอ 100 ปุ๊บก็หยุด นี่คือตัวอย่างการแสดงผลใช่ไหมเห็นไหมครับ 10 15 บวกทีละ 5 ไปเรื่อยไปเรื่อยจนถึง10100นะ ถ้า 100 ปุ๊บ เอ้ย มันเท่ากับ 100 แล้ว หยุดเลย ก็สั่งหยุดนะครับ แค่นั้นเองนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ ตัวอย่างตัวอย่างนะ ตัวอย่างปึ๊บ ตัวอย่างนะครับ นี่ยังไม่ได้สร้างอะไรเลยนะ เพิ่งโหลดเมื่อกี้เลยนะฮะ อันนี้คืออะไรเอ่ย ใช่ไหม มันต้อง เดี๋ยวก็ปิดก่อนได้ไหมปิดได้นะครับ เดี๋ยวเรามา start code กันเลยนะครับ แล้วก็มาสร้างโปรเจกต์กันเลย เอาเป็นซิงเกิลนะครับ แล้วก็ สร้างไฟล์นะครับ Python นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งตรงนี้นะครับ ก็ไปดูคลิปแรกได้เลยนะครับ Loop นะครับ ชื่อว่า Loop ปั๊บ create ไฟล์ขึ้นมาเลย จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครทำในมือในคอมได้ก็จะดีนะ ก็ใช้ตัวColab ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่มีในมือถือก็ไม่เป็นไรนะ เราก็จะสอนในมือถือเป็นหลักละกันนะครับ เอาสร้างไม่ได้หรอ เอาสร้างได้แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้นะ เดี๋ยวเราขอลบนะครับ เดี๋ยวจะลบตรงนี้ทิ้งไปนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้นะ เราจะเขียนใหม่เลยนะครับ ก็ loop นะครับ ประกาศคอมเมนต์หน่อยว่ามันคือเรื่องของการ loop นะครับ loop นะ <laughs> ประมาณนี้นะครับอ่ะ ทีนี้เราจะมาเขียน ฟังก์ชันง่ายๆก่อนนะครับเงื่อนไขง่ายๆมาการเช็ค loop นะ เราก็ให้นาย A ใช่ไหม นาย A นะครับ ก็เป็นนาย A เอาภาษาอังกฤษนะครับนาย A นะครับ เท่ากับ 0 ก่อนนะ นาย A เท่ากับ 0 เพราะว่านาย A ยังไม่เดิน ใช่ไหมเราจะให้นาย A เนี่ยเดินไป 19 เรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็ทำการอ่ะ สร้าง คำสั่ง loop ให้เขานะ สั่งนาย A ให้ไปเดินเนี่ย เราต้องทำยังไงก่อนนะครับ แล้วก็ ประกาศ while ขึ้นมาก่อนนะครับ สร้าง while ขึ้นมาเป็น True นะครับ หรือ จะเก็บเป็นอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ เช่น ตั้งชื่อตัวแปรว่า walk ก็ได้นะครับ walk แปลว่าเดินนะ walk นะครับ ตัวแปรอย่างที่บอกไปนะครับ ก็พยายามตั้งชื่อให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราจะทำนะฮะ walk walk เท่ากับเอา True ไปก่อน นะครับ walk เท่ากับ True ไปก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่ว่า walk อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เรา นะครับ เพราะว่ามันมีค่าเท่ากันใช่ไหม walk เท่ากับ True นะครับ ตรงนี้ก็คือ True เหมือนกันนั่นเองนะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายโคลอนนะครับ อ่ะทีนี้มาต่อกันนะครับ มาพิมพ์กันต่อเลย ทีนี้เนี่ยเราต้องการให้นาย A ใช่ไหมให้นาย A เนี่ย มันซูมได้อีกไหมหรือว่ามันได้แค่นี้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอ setting อะไรก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บไม่ได้ใช้นานแล้วเหมือนกันนะ <laughs> ชื่อ ไม่น่าจะมีเนาะไม่เป็นไรนะครับ อ่ะนี่คืออะไรอ่ะเราขอเปิดก่อน ไม่เป็นไรนะ ก็น่าจะพอรู้กันอยู่นะครับ ไม่ต้องเปิดก็ได้นะอ่ะ ทีนี้ทำยังไงต่อนะครับ ก็เราจะเริ่มแล้วตอนนี้เราเตรียมแล้วเตรียมคำสั่งให้นาย A เนี่ยจะเดินหน้าแล้วนะ เราก็ทำการ สร้างตัวแปรว่า walk เป็น True แล้วนะครับ ก็ให้นาย A เดินนะ ก็ ให้นาย A เนี่ยนะครับนาย A นะครับ ไป บวกหรือเท่ากับ หรือจะเท่ากับนาย A นะครับ บวกด้วย 19 ใช่ไหม19 นะครับ ใครจะใช้แบบนี้ก็ได้ หรือ จะใช้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับปึ๊บ นี่นะครับทำงานได้เหมือนกันนะครับ ต่อมา เฮ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนว่าไอ้นาย A เนี่ยนายเดินจริงหรือเปล่า หรือว่านายแกล้งเรานะครับ ก็ทำการปริ้นก่อนเลยปริ้นนาย A นะครับนาย A ว่าไอ้นาย A เนี่ยนายวิ่งไปกี่ก้าวแล้วนะครับ หรืออาจจะเพิ่ม string ให้เขาหน่อยนะครับ ก็ จะเป็นเครื่องหมายนี้นะครับ ตามเอาทีละขั้นตอนก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะงงกันนะครับอ่ะเอาเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เอาไปด้านหลังดีกว่า หรือจะไปด้านหน้าดีอ่ะด้านหน้าก็ได้ เริ่มสับสนแล้วนะครับ นาย A นะครับนาย A เดินไปแล้วนะครับ ตามด้วยจำนวน 9 ด้านหลังนะครับ อย่าลืมนะครับว่า ในส่วนของปริ้นเนี่ยเขารับค่ามาเป็นแบบพารามิเตอร์นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเรา ไม่บอกหรือว่าไม่ทำการเชื่อมให้เขาหน่อยเขาจะ error นะครับ ดังนั้นจะใส่เครื่องหมายบวก หรือว่าจะใส่ ลูกน้ำก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้ลูกน้ำกันนะครับอ่ะ ทีนี้นะครับเราก็ได้ทำการปริ้นละ ทีนี้เดี๋ยวขอ run หน่อยนะ จะได้รู้ว่าเอ้ยมันเป็นยังไงนะ ผิดพลาดนะฮะหมายว่าไม่มีสระอือนะครับ พยายามเช็คด้วยนะบางที เราไม่ได้เปลี่ยนภาษานะครับ ตรงไหนเอ่ยนะไม่ได้เช็คเลยจืดจืดอ๋อตรงนี้นะครับ วิธีแก้ก็แค่ลบๆไปเรื่อยๆนะครับ ลบๆไปเรื่อยๆนะ ลบๆไปเรื่อยๆ น่าจะได้แล้วนะ นะครับ error พวกนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยนะครับ นี่ก็โฆษณานะ <laughs> อ่ะเห็นไหมครับว่า โอ้เลขมันเยอะแยะเลยนะครับทำไมมันขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เราเนี่ยไม่ได้ทำการบอกว่าให้เขาหยุดตรงไหนนะเห็นไหมมันก็จะทำการวนไปเรื่อยๆเลยเลขมันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั้นปิด terminal ก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ย เพราะว่าเราต้องการให้เขาเดินแค่ กี่ก้าวดี109แล้วกันนะครับ109แล้วก็ให้เขาหยุดนะครับ เหมือนมันจะเด้งนะ <laughs> เพราะว่าเราไปกด for ตลอดนะครับ โปรแกรมเด้ง อ่ะ ทีนี้นะครับเราจะทำการสร้างเงื่อนไขนะครับ ให้กับนาย A ว่านาย A เนี่ยนายควรเดินกี่ก้าวนะครับ ก็ if ไปเลยครับ นะครับ จริงแล้วตรงเนี้ยเราจะใส่เครื่องหมายตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะในตรงวงเล็บ นะครับทำงานได้เหมือนกัน แต่ถ้ากลัวตัวเองงงนะครับ ก็ใส่ แต่ถ้าคิดว่า เอ้ย ฉันน่ะ เทพแล้วนะ ก็ไม่ต้องใส่นะครับ ทำงานได้เหมือนกันนะครับ เราก็จะให้นาย A นะครับ นาย A เนี่ย ถ้าหากว่านาย A เนี่ยเดินไปถึงนะครับ109เนี่ย ก็จะทำการ break เลยนะครับ break ก็คือเป็นคำสั่งหยุดนะครับ หยุดนั่นเอง หรือจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ break นะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราทำการประกาศตัวแปรว่า walk แล้วนะ เราก็ทำการ กำหนดตัวแปรนะครับ ให้ตัวแปร walk เนี่ยมันเป็น false ซะ นะครับ ก็คือเท็จนั่นเอง นะครับ ก็คือมันก็จะเปลี่ยนจาก walk ตรงนี้ที่เป็น true นะครับ ที่วนไปเรื่อยๆเนี่ย จะกลายเป็น false นะครับ หรือจะใช้คำสั่ง break ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้สองกรณี นะครับ การเขียนโปรแกรมก็ได้ หลายๆทางนะครับอ่ะลอง run ให้ดูก่อน เห็นไหมครับว่า นาย A เดินไปแล้ว 19 นะครับ 29 49 59 69 79 89 99เอ๊ะ99 แล้วก็ 109 นะครับ เห็นไหมครับว่าอันนี้คือการ loop นะครับ หรือว่าไอ้บางคนแบบไม่อยากใช้ตรงนี้ครับ ผมอยากใช้ break ได้ไหมอ่ะ ลอง run ดูนะครับ ลองเลยครับครับ มัน ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ อยู่ที่เราลองนะครับ การที่จะเขียนโปรแกรมเก่งได้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเอาแต่ถามนะครับ เราต้องลองด้วยตัวเอง แล้วเราจะรู้ว่า เอ้ย มันทำได้หรือเปล่า หรือไม่ได้หรือเปล่านะครับ นั่นเองนะ การเขียนโปรแกรมเนาะ ถ้าเราจะเรียนรู้ไวๆ นี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสร้าง while นะครับ ถามว่า while เนี่ยมีประโยชน์ตรงไหนนะครับ ก็ใช้ได้หลากหลายนะครับ while ก็เวลาเราเห็นโปรแกรมไหมเนี่ย พวกโปรแกรมที่เราเห็นอยู่นะครับ พวกแอปพลิเคชันเนี่ย มันก็เกิดจากการ while นะครับ ก็คือวนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะใช้คำสั่งปิดนะครับ หรือว่าคำสั่งโค้ดนะครับ ก็ทำการปิดเนี่ย ที่เราเห็นพวก interface พวกเนี้ย มันก็เกิดจากการ run แบบ while true นะครับ run แบบ while true แล้วพอถ้าเรากดปิดปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนค่าจาก while true กลายเป็น while false นั่นเองนะครับ นี่คือหลักการง่ายๆของตัว while นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะสอนให้จบเลยเนาะสำหรับเรื่องของการวนซ้ำนะ เดี๋ยว EP หน้าจะได้มาทำใบงานกันเนาะอ่ะเรามาสลับกันก่อนนะครับ มาที่หน้านี้นะฮะ ต่อมานะครับก็คือเป็นรูปแบบของการ for loop นะครับ รูปแบบการเขียนนะครับก็จะเป็น for จุดจุดจุด i a in จุดจุดจุดนะครับ ตรงนี้จุดที่แรกนะครับ ตรงวรรคแรกเนี่ยก็จะเป็นการกำหนดตัวแปรนะครับ ว่าให้เฮ้ยให้ตัวแปรจุดจุดจุดเนี่ยมันไปวนในจุดจุดจุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกค่าอะไรล่ะ ค่า list อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าจำนวน string นะครับโอ้ใช้ได้หลากหลายเลยนะครับข้างในเนี้ยนะครับ หรือว่าจะเป็นพวก array เองเนี่ยก็สามารถไปวนได้นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของ range นะครับ range นะครับ หรือว่าเป็นการหาค่านะครับ ระหว่างเลขเลขหนึ่งไปหาเลขเลขหนึ่งนะครับ เรามาดูกันว่าเฮ้ยไอตัวไอฟังก์ชัน range เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับอ่ะเรามาดูกันครับผมก็คือโจทย์เขาบอกว่าต้องการแสดงผลให้ 100 ลดทีละ 1 จนถึง 0 นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ 100 ลดถึง 0 เอ้ยมันจะเป็นยังไงวะนะครับ มาดูกันนะเอ้ยกดผิดนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ประกาศ for ขึ้นมาก่อนนะครับ for i i ก็คือตัวแปรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นตัวแปร a ก็ได้ c ก็ได้ b ก็ได้ z ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่าเริ่มต้นนะครับ ทั่วไปนะครับเขาจะใช้เป็นตัว i นะครับ ตัวแปร i เพื่อเป็นการบอกว่า i เนี่ยมันคือการวนซ้ำนะครับใน for นะครับ for i in ที่ไหนนะครับ ให้ i เนี่ยมันไปวนในไหนนะครับ ให้ i เนี่ยมันไปวนใน range นะครับ range เนี่ยโดย range แล้วเนี่ยมันจะมีหลักการอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือไอมันจะมีอยู่ 3 ส่วนตรงนี้นะฮะ 1 2 3 นะ ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นตรงไหนนะครับโจทย์เขาบอกว่าต้องการให้ 100 เนี่ยลดทีละ 1 จุดเริ่มต้นก็คือจะกลายเป็น 100 นะครับ หรือถ้าเราต้องการให้เพิ่มทีละ 1 ก็อาจจะ จุดเริ่มต้นก็คือ 0 หรือ 1 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันในโจทย์นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะจะอธิบายเป็น ข้อมูลก่อนนะครับ อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นนั่นเองจำแค่นี้พอ จุดเริ่มต้น จุดจบ จุดจบฟังแปลกๆไหมจุดสิ้นสุดนั่นกันละกันนะครับ ก็จะเป็น start กับ end นะ ก็คือจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุด แล้วก็ จำนวนว่าจะให้มันลดทีเท่าไหร่ ทีละเท่าไหร่ นะครับ อย่างเช่นนะครับ เรา บอกว่าเริ่มต้นที่ 100 สิ้นสุดที่-1แล้วก็ให้มันลดทีละ1 -1 -1 -1 ไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำการปริ้นนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะเห็นไหม21 20 19 18 17จนถึง 0 เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูว่า มันจริงหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเลย สลับหน้าก่อนนะฮะ สลับหน้ามันเลยนะอ่ะ โอเคครับมาเรามาต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เขาขอคอมเมนต์นะครับไปก่อน วิธีคอมเมนต์นะครับ ก็แบบนี้เลยนะพิมพ์แบบนี้เลยนะครับ colon ไม่ใช่ colon นะฮะ ฟันหนูนะครับ2อันนะครับ หรือว่า double quote นะฮะสามอันนะครับ3อันนี้ นะครับ พิมพ์3อันเปิดแล้วก็ปิดนะครับ เป็นการบอกว่า จะให้เริ่ม คอมเมนต์ตรงไหน แล้วก็ปิดคอมเมนต์ตรงไหน เรามาลองกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ประกาศ for ขึ้นมาก่อน นะครับ ข้อดีของ for นะ เราไม่ต้องไปสร้างตัวแปรก่อนนะครับ เพราะว่าเรามีตัวแปรข้างในแล้วก็คือ i นะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาอื่นเนี่ย จะต้องไปกำหนดให้ i เท่ากับ 0 ก่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปใช้งานได้นะครับ แต่ว่า Python เนี่ย สามารถใช้งานได้เลยนะ เอาเราไม่เอา i ดีกว่านะมันจะดูจำเจไปเอาเป็นตัว p แล้วกันนะครับ <laughs> จริงๆเป็นอะไรก็ได้นะ จะเป็นชื่ออย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ย ชื่อยาวๆก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่เราใช้ให้เก็บค่าในการวนซ้ำนะ ก็เป็นตัว i ก็ได้ หรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ in อะไร in range นะครับ วันนี้เราจะใช้ range นะครับก่อนนะ เพราะว่า เอาแบบง่ายๆก่อนให้เห็นภาพก่อนนะครับทีนี้เราก็ทำการ เราจะเอาตามโจทย์ก่อนนะครับ ก็จะเป็น 100 นะครับ เริ่มต้นที่ 100 ก่อน สิ้นสุดที่-1แล้วก็ให้มันลดทีละ-1แล้วก็ทำการ ปิดนะครับ หรือว่าใช้เครื่องหมาย double ไม่ใช่ double quote <laughs> ลืมแล้วนี่ colon นะฮะ ทีนี้ก็ทำการปริ้นก่อนนะครับ เพื่อดูค่าว่าเอ้ยมันลดจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ข้อดีลืมอธิบายนะครับว่า for เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ for เนี่ย เขาจะทำงานตาม จำนวนที่อยู่ในตรงนี้นะครับ ที่เป็นในควรในส่วนของหลัง in แล้วนะครับ ก็คือเขาจะวนตามนี้เลย จากที่เราเห็นเนี่ยเขาน่าจะวนประมาณ 100 ครั้ง นะครับ 100 ครั้งได้เลยนะครับ 100 ครั้ง เพราะว่าอะไรรู้ไหมทำไมถึงเป็น 100 ครั้ง นะครับ เพราะว่า เรา ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวลอง <laughs> อธิบายให้เดี๋ยวจะ วนให้ดูนะครับอ่ะเห็นไหมเห็นภาพไหมครับ น่าจะเกิน 100 ได้นะ ก็จะเป็น 99น่าจะ 100ไหมอ๋อ มันมีศูนย์แล้ว น่าจะเป็น100 101 ครั้ง นะครับ 101 ครั้ง ก็คือเป็นการวนอย่างกรณีเนี้ย จะวนซ้ำไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ว่า for เนี่ยเขาจะมีจุดสิ้นสุดก็คือหลัง in นี้นะครับ หลังตัว in นี้นะ จะมีจุดสิ้นสุดก็คือตรงเนี้ย อย่างเช่นถ้าเราต้องการวัด ค่า list นะครับ ค่า list ความยาวของ list อะไรพวกเนี้ย เราก็สามารถใช้ for ได้นะครับ เพราะว่าถ้าไปใช้ while true ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะ ไม่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ เพราะว่าถ้าอย่าง while true เนี่ยมันจะกินทรัพยากรมาก ถ้าเรา while true ไปเรื่อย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 เนี่ยมันจะกินทรัพยากรนะครับ แต่ถ้าเราใช้ for เนี่ย มันจะเป็นการกำหนดได้ว่ามันมีจุดสิ้นสุดนะ ไม่ใช่ว่า for ไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่า for ไปเรื่อยๆแล้วก็ loop ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันกินทรัพยากรมากนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย การใช้ for ก็จะมีจุดสิ้นสุดนะครับ โปรแกรมก็จะทำงานได้ไม่หนักนะครับ ก็ลองใช้งานดู นะครับ ช่วงแรกเนี่ย ใครที่เพิ่งมาเห็นพวก loop ใหม่ๆเนี่ย จะไปใช้พวก while กันเยอะนะครับ เพราะมันง่ายนะ แต่ว่าจริงๆแล้ว for ไม่มีอะไรเลยนะครับ for ก็ง่ายเหมือนกัน แต่แค่ว่า มันจะยุ่งยากแค่ตรงบริเวณด้านหลังนี้นะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ ต้องฝึกกันอย่างเดียวนะ ถึงจะเข้าใจได้นะอ่ะลอง run กันดูใหม่ดูนะครับ อ่ะ run กันใหม่ก็จะปรากฏว่าก็จะเป็น 100 นะครับ ลดมาเรื่อยจนถึง0ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราลบทีละ1ทีนี้ ถ้าเราต้องการจาก1เนี่ยไปหา 100ทำยังไงนะครับ เรามาลองแก้โค้ดไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็ ขอเป็น0แล้วกันให้มันเริ่มต้นที่0นะครับ แล้วก็สิ้นสุดคือ 100อ่ะเขียนแบบง่ายๆเลย แล้วก็ ให้มันลด ให้มันเพิ่มใช่ไหมให้มันเพิ่มดิให้มันเพิ่มทีละ1นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราลดใช่ไหมตอนนี้เราจะเพิ่มขึ้นนะ เรามาลอง run กันดูนะครับ ว่ามันจะแสดงผลเป็นยังไงเห็นไหมครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นทีละ1เห็นไหมครับ0 1 2 3 4 5 0ก็คือก็จะแสดงผล นะครับ ก็จะแสดงผลปึ๊บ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  run มาอ้าวทำไม มันไม่เป็น 100 เอ๊ะทำไมนะทำไมนะลืมอธิบายไปด้วยนะครับ ก็เพราะว่า ตรง 100 เนี่ย นะครับ ตรงนี้จะมีเงื่อนไขอยู่ตรง ประมาณหนึ่งนะครับว่า 100 เนี่ยต้องบวก 1 ถึงจะแสดงค่านั้นๆ อย่างเช่นเนี่ยถ้าเราพิมพ์ 100 ไปใช่ไหมครับ 100 ไปมันก็จะแสดงผลเป็น 99 เพราะว่า เราบอกว่าเอ้ยถ้ามันถึง 100 เนี่ยให้มันหยุดเลยนะ ให้มันหยุด Loop นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยไม่แสดงผล 100 แต่ถ้าอยากให้มันแสดงผล 100 ก็ทำการแค่บวก 1 อย่างนี้ลงไปนะครับ หรือจะเปลี่ยนค่า จาก 100 เป็น 101 ก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่อยากงงก็บวก 1 ลงไปแค่นี้ครับ รันดูเลย เห็นไหมครับว่ามันเป็น 100 แล้วนะครับ ไม่ยากเลย ทีนี้ โอ้ มันมีเลข0อ่ะไม่อยากได้เลข0ทำยังไงก็ นี่ครับแค่นี้เองนะครับ ตรงนี้ก็จะมันจะมีข้อแม้แค่ตรงนี้เองนะครับ แล้วก็ส่วนที่3เนี่ย ถ้าจะลดใช่ไหมก็เป็นลบ ถ้าจะเพิ่มก็ไม่ต้องใส่ลบลงไป รันดูครับ โฆษณาเยอะจังเลยนะ <laughs> นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ทีนี้อ่ะถ้าเราบวกทีละ5ล่ะบวกทีละ5ได้ไหมนะครับ ตามตัวอย่างนี้ใช่ไหม ตามตัวบวกทีละ10ใช่ไหมครับ ให้เหมือนกับ while loop ด้านบนเลยนะครับ ก็ รันเลย ปรากฏว่า <laughs> มันจะเพิ่มทีละ10ก็จริงนะครับ แต่ว่าไหมเห็นไหมครับว่ามันมีค่าอะไรอยู่ ค่า1นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะบวกทีละ10 10 10 10 10 ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 91 นะครับ แล้วก็หยุดนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าจะให้มันหยุดที่100 จริงมันก็หยุดที่ 100 แล้วนะ ถ้าถึง 101 มันก็จะหยุดนะครับ มันไม่แสดงผล นะครับ ซึ่งการทำงานของในตัวของfor นะครับ เขาก็จะไม่ได้บวกทีละ แบบ ด้านบนนี้นะครับ ก็คือเขาจะเป็นช่วงนะครับ เห็นไหมครับว่า ช่วงที่ 1 2 3 4 5 6เขาก็จะบวกทีละ10 10 10 ไปเรื่อยจาก 1 ใช่ไหม1บวก1บวก10 ก็จะกลายเป็น 11 11บวก10 ก็จะกลายเป็น 21 อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันสวยงามนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น0นะครับ ลองดูได้ นะครับ for แล้วก็ เห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็น 10 10 10 10 10 100 อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับในการใช้งานของ for ซึ่ง for ก็สามารถทำงาน อะไรได้บ้างนะครับ เช่นการเช็คจำนวนแถว Excel อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมว่า Excel เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่แถววะ สมมติเราสร้างไว้สัก50 หรืออนาคตสร้างไปเป็นแบบเป็นร้อยอย่างเงี้ย เช็คลำบากแล้วก็สามารถเอาไปเช็คตรงนั้นได้นะครับ หรือว่า จะเอาไปเช็คจำนวน list อะไรพวกนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ หรือง่ายๆเลยเนี่ย ในการเช็คคำ ตามเว็บไซต์อะไรพวกนี้เวลาเรา search หาใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ for นะครับในการ loop เพราะว่ามันจะเป็นการจบในที่เดียวนะครับ ถ้าใช้ while เนี่ยมันจะกินทรัพยากรนะครับ มันก็จะหมุนหมุนไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ใช้ได้แหละ แต่ว่า มันก็อยู่ที่ว่าเรา ใช้งานใช้ทำงานอะไรนั่นเองนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ for อ่ะทีนี้เดี๋ยวลองเพิ่มอีกนิดนึงนะว่า ถ้าไม่ใช่ length ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรได้บ้างนะอ่ะเดี๋ยวขอลบตรงนี้ไปนะ แล้วก็เดี๋ยวขอสร้างตัวแปรขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่งเอาเป็น text เอาเป็น string นะครับ string แล้วก็ให้ p เนี่ยมันไป loop ใน text นะครับ แล้วก็ลองไหนเราลองprint p ดูซิว่าเอ้ย p มันจะมีค่าเท่าไหร่บ้างนะครับ run เลยเห็นไหมครับว่า มันก็จะขึ้นมาเป็นตัว L ตัว O ตัว O ตัว P นะครับ ซึ่งจะขึ้นทีละบรรทัด P ก็จะไปเจอตัว L ก่อน แล้วก็ไปเจอตัว O ตัว O แล้วก็ตัว P นะครับ อันนี้คือ ในการ for ในตัว string นะครับ หรือ เราจะไป for ในนี้ก็ได้นะ for ใน list เดี๋ยวขอสร้าง list ขึ้นมานะครับ เอาเป็น 1 2 นะครับ แล้วก็3 3ก็พอนะครับ แล้วก็ลอง ไหนลอง run ดูก่อนว่ามันจะ error ไหมอ่ะไม่ error นะครับ ก็จะ เช็คว่า เอ้ย ไอ้ text เนี่ย ใน list เนี่ยมันมีอะไรบ้างก็จะเป็น 1 2 3 4 1 2 3 นะครับเห็นไหมก็จะเป็น 1 2 3 หรือจะเช็คความยาวนะครับ ความยาวของมันนะครับ ก็ พิมพ์ใช้ฟังก์ชันนะครับ length นะครับ ลงไป แล้วก็ลอง run ดูนะครับว่ามันมีความยาวเท่าไหร่เออเขาบอกว่า ไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นประเภท integer ใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย เราจะต้องแปลงก่อนนะ แปลงค่ามันก่อนนะครับ เพราะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มันบอกว่า เพราะว่ามันเป็นอันนี้นะครับ มันวนไม่ได้ เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่า มันไม่สามารถ run บนที่เป็นประเภทinteger ได้นะ ที่เป็นตัวเลขได้ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าความยาวมันเท่าไหร่ จริงๆ แล้วก็ไม่ต้องไปพิมพ์ตรง length ก็ได้นะครับ ก็ไปพิมพ์ว่าอยากรู้ความยาวใช่ไหมว่าเอ้ยไอชุดข้อมูลเนี้ยมันมี ความยาวเท่าไหร่นะครับ ก็ปริ้นนะครับ print เป็น length text นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง มันน่าจะขึ้นมา 3 ตัวนะครับ <laughs> น่าจะขึ้นมา 3 ตัวนะ run กันดูครับ เอ้า ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น 3 3 3 เพราะว่ามันมีความยาวกี่ตัว 1 2 3 มันก็ขึ้น 3 แบบนี้นะครับ หรือ ถ้าเราอยากเช็คนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ for ได้นะ ถ้าจะเช็คความยาวเฉยๆนะครับ ก็ run ได้เลย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในการ loop นะครับ ซึ่งเดี๋ยว EP หน้าเรามาเจอกันใน บทเรียนไม่ใช่บทเรียนนะครับ เป็นแบบทดสอบนะครับในการใช้งานนะครับ ว่ามันใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ครับผมสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามมานะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า